โอเค ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับผม เข้ามาสู่ในช่องของกันต์งายนะครับผม โอเค ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ให้ผมหาข้อมูลดีๆ นะครับผม มาทำคลิปให้กับ FC ทุกคนได้รับชมกันต่อไปเรื่อยๆ เลยนะครับผม ผมได้ทำคลิปลงมากมายมหาศาลแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปผมก็ไปหาดูได้คลิปเก่าของผมในช่องของผมนี่เลยนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ โอเค ก็ลืมนิดนึง สวัสดีรุ่นใหญ่แล้วนะครับ <coughs> พอดีในช่องนี้มีรุ่นใหญ่เยอะนะฮะ โอเค ก็สวัสดีรุ่นใหญ่ทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมกันนะครับผม ก็วันนี้มีเหรียญนะฮะ <coughs> ที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ นะครับผม แล้วก็พร้อมกับข้อมูลดีๆ นะครับผม มาชี้แจงให้กับเพื่อนๆ นะครับ ผมรับซื้อเหรียญนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ 1 บาทนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ 1 บาท <coughs> มันเป็น 1 บาทปีเก่าแล้วนะฮะ 1 บาทปี 2520 นะ เป็น 1 บาทเรือหงส์นั่นเองนะครับ เหรียญบาทเรือหงส์เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะครับผม FC นะ นี่นะครับ ภาพไม่โฟกัสเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ โฟกัสหรือเปล่านะ FC ทุกคน นี่นะ ไม่โฟกัส นี่ก็คือเหรียญ 1 บาทเรือสุพรรณหงส์นะครับผม ปีพุทธศักราช 2520 นะครับ นี่นะฮะ ดูเหรียญข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยนะฮะ ดูแบบนี้มันไม่ชัดนะ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณพี่ครับ ไปดูในคลิปกันเลยนะครับผม โอเค สวัสดีครับคุณพี่ทุกๆ คนนะครับผม <coughs> ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาชมดูในคลิปกันเป็นที่เรียบร้อยนะผม <coughs> ขอทุกคนนะ ผมขอดูคลิปให้จบนะฮะ ถ้าทุกคนดูคลิปไม่จบอาจจะไม่เข้าใจนะว่าผมรับเหรียญยังไงนะผม <coughs> ว่าผมรับเป็นยังไงนะ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะ จงใช้ความคิดของแต่ละคนนะ อาจจะไม่เหมือนกันนะ ดูความคิดของแต่ละคนนะผม ให้จงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งดูแค่ครึ่งคลิปแล้วก็ไปตัดสินนะครับผม ต้องดูให้จบค่อยตัดสินนะครับ ดูให้จบแล้วค่อยมาตัดสินกันแบบง่ายๆนะครับผม ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะผม โอเค วันนี้ก็อยู่กับผมกันต์งาย เหรียญนี้นะฮะ <coughs> ดูขอบก็ปกตินะฮะ นี่ด้านหน้านี้นะ ก็จะเขียนไว้ว่าประเทศไทยนะผม ประเทศไทยนะ <coughs> ประเทศไทยนะผม แล้วก็เป็นรัชกาลที่ 9 นะ ด้านหน้าก็เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะผม รัชกาลที่ 9 นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านขอบกันเลยนะ นี่ขอบก็เป็นขอบเฟืองนะ ฟันเฟือง คล้ายๆ ฟันเฟือง <coughs> นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับผมแล้วก็ปีพ.ศ. 2520 นะฮะราคาหน้าเหรียญก็จะอยู่ที่ 1 บาทนั่นเองนะครับผม มันมีราคาตรงไหนนั้น คือมันง่ายมากคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมไม่ต้องไปดูที่ไหนเลยนะครับมันง่ายที่สุดเลยนะครับ คุณผู้ชมลองพลิกกลับมาด้านนี้นะโอเคคุณผู้ชมพลิกกลับมาด้านนี้นะครับผมคุณผู้ชมดูดีๆนะครับผมขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะจงใช้วิจารณญาณนะครับ ดูด้านนี้เป็นด้านหัวนะครับผม <coughs> ด้านพระเศียรครับ แล้วก็ลองพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่าด้านเรือนี้ พลิกมาด้านบนนี้นะหรือว่าเป็น คือพูดง่ายๆคือเป็นตรงนะตรงทั้งคู่นะฮะ พระเศียรตรงทั้งคู่นะฮะ ถ้าเป็นพระเศียรตรงทั้งคู่ <coughs> มันมีราคานะครับ เรือสุพรรณหงส์นะครับพระเศียรตรงทั้งคู่นะฮะราคาก็จะอยู่ที่300 บาทต่อเหรียญผมรับนะผมรับที่300ผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะรับเท่าไหร่นะแต่ที่ผม300 บาทนะแอดไลน์ผมมาได้เลยนะให้คุณผู้ชมแอดไลน์ของผมมาเลย ID ไลน์มีตรงไหนลงในคลิปทุกๆวันทุกๆคลิปอยู่ในคลิปแต่ละคลิปผมจะไม่ลงแล้วเพราะมันเยอะเกินไปนะครับผม เพื่อเวลาในการรับชมของเรามันจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนนะครับ จงเข้าใจนะครับคือพระเศียรตรงนะครับผมดูอีกด้านนี้กลับมาเป็นพระเศียรตรง รับเงินไปเลย300 บาทแอดไลน์มาส่งรูปมาประเมินราคาสภาพต้องสวยด้วยนะครับสภาพต้องสวยไม่ใช่สภาพที่เก่านะครับผมต้องเป็นสภาพที่สวยนะโอเควันนี้ก็มีความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากผมกล่าวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยนะหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้รับชมคลิปของผมเป็นคลิปแรกนะเห็นคลิปผมก่อนใครเป็นคนแรกนะโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับผม